ปีใหม่ 2569 ผ่านมาแป๊บเดียว แต่ว่าหนี้เก่าจากปีที่แล้วก็ยังตามมาหลอกหลอนกันอยู่เลย หรือบางคนนี่ก็มี plan จะ renovate บ้านแต่งงาน แต่ก็ไม่อยากไปกู้นอกระบบให้โดนโขกดอกเบี้ยโหดคลิปนี้เนี่ยมีข่าวดีจาก LH Bank มาบอกนะ กับโปรแรงต้นปีที่เขาขยายเวลาให้เราได้หายใจกันทั่วท้อง ด้วยดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 8.88% ต่อปีแถมไม่ต้องมีคนค้ำกู้ได้สูงสุด 1.5 ล้านบาท ฟังไม่ผิดนะ และนี่ก็คือ Happy Cash เวอร์ชั่นปี 69 เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะว่ามันดียังไงแล้วก็สมัครยังไงให้มันผ่านง่ายๆ ไปดูกัน
นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ
ก่อนจะกู้ก็ต้องรู้ก่อนนะว่าเราเนี่ยเหมาะกับแบบไหน เพราะว่า Happy Cash เนี่ยปีนี้เขาจัดมาให้ 2 สไตล์ 1. ทีมที่ต้องการเงินสด หรือว่า Happy Cash Personal Loan อันนี้สำหรับคนที่อยากจะได้เงินเนี่ยโอนเข้าบัญชีแล้วก็เอาไปหมุนเวียนไปซ่อมบ้านหรือว่าใช้จ่ายจำเป็น ดอกเบี้ยช่วงโปรโมชั่น 1 มกรานะถึง 30 เมษายนนี้ เริ่มต้น 8.8% นาน 5 เดือนแรกสำหรับพนักงานประจำรายได้ 30,000 บาทขึ้นไป และ 2 ทีมที่อยากจะปิดบัตรหรือ Balance Transfer ใครที่ถือบัตรเครดิตหลายใบจ่ายขั้นต่ำจนท้อแล้วเนี่ยให้เลือกเป็นแบบนี้นะ ธนาคารเนี่ยเขาจะรวมหนี้ให้เหลือที่เดียว ดอกเบี้ยก็ถูกลงผ่อนสบายขึ้น จบหนี้ไวขึ้นเยอะ ทีนี้มาดูวิธีสมัครปี 2026 แล้วไม่ต้องไปลางานไปสาขาให้เสียเวลานะ หยิบมือถือขึ้นมาได้เลย โหลดแอป LHBU ทีนี้ขั้นตอนก็ง่ายมากๆนะ กดไปที่เมนูสมัครสินเชื่อกรอกข้อมูลรายได้และอาชีพ ยืนยันตัวตน NDID ผ่านแอปธนาคารอื่นได้เลย อัปโหลดสลิปเงินเดือนหรือว่า statement ย้อนหลัง 6 เดือน แค่นี้รู้ผลอนุมัติไวสุด 1 วันทำการ ผ่านปุ๊บเงินโอนเข้าบัญชี หรือว่าปิดจ่ายหนี้ให้ทันที ไม่ต้องรอนาน ใครสมัครได้บ้าง checklist ตามนี้เลย พนักงานประจำเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป อายุงาน 6 เดือน เจ้าของกิจการรายได้ 50,000 บาท และทำมา 3 ปีขึ้นไป ที่สำคัญ Happy Cash ก็คือสินเชื่อในระบบถูกกฎหมาย 100%ไม่ต้องกลัวดอกเบี้ยโหดหรือว่าทวงหนี้เถื่อน สบายใจได้เลย ย้ำอีกครั้ง โปรดอกเบี้ยพิเศษ 8.8% มีถึงแค่ 30 เมษายน 2569 เท่านั้น ใครมีแผนใช้เงิน รีบโหลด LHBU มาเช็ควงเงินกันก่อนได้เลย ลิงก์โหลดแปะไว้ให้ใต้คลิปแล้ว ถ้าคุณชอบข้อมูลอัปเดตไวๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วย กู้เท่าที่จำเป็นแล้วก็ชำระคืนให้ไหวนะ
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ